ตอกซั่งก็จัดไปนำ เดินกาวที่สอง ต่อตอก เสียบเฮี้ยงกันเข้าไปนี่แหละ แล้วก็มาเดินไปข้ามสามลอดสาม โอ้ย คันคอ เป็นหยังมาทรงอยากไอแต่เช้าแท้มื้อนี้ <coughs> คันมันผิดนี่มันสิจัดบ่เข้าเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าคันมัน <coughs> บ่ผิดมันถูกลายมันก็จัดเข้าง่ายๆจั่งซี้ เราจัดมันก็แล่นปั๊บเข้าโลด คันเราข้ามหรือลอดผิดปั๊บนี่มันสิรู้จักทันที ข้ามสามลอดสาม <coughs> แล้วก็สานขึ้นไปเรื่อยๆมัน แล้วก็มันคมลง มันคมคกลง บางเทื่อมันก็ <coughs> ถอดขึ้น ปีนเอาทั้งติวเข้าใน ไม้ตอกมันเข้า <coughs> ผิดเหลี่ยม สานขึ้นไปให้มันตั้งได้ที่ บัดเราสิเอา เราเอาคกออกแล้วเราก็จะค่อยจัดไม้อันตอกสัง เราก็สิเอาเหล็กแหลมๆแทงจัดไปจัดไปให้มันเสมอกัน ไม้ตอกมันมักสิปีนเอาติ้วเข้าในอยู่เรื่อยเดะ คันตอนช่วงเอาคอ เราก็พยายามเบิ่งไปนำเอา คันตอกแข็งหลายก็บ่เป็นท่าเด้ เฮ็ดเอาคอมัน ให้มันลดลงมาจักหน่อย เฮาสานปกติตอกเฮาแข็งจักหน่อย เฮาก็มาลดตอกลง ให้มันอ่อนลงกว่าปกติจักหน่อย พอเฮาเอาคอออกได้ที่แล้วก็เฮาจั่งค่อยมาปรับไม้ตอกแข็งขึ้นอีก <coughs> ให้มันตั้งออก ให้มันแหวออกจักหน่อยดีๆ แล้วก็จั่งค่อยเอาครกออก บัดนั้นเราก็สิแหวต่อออก เริ่มสิฮัดครกละ เริ่มสิฮัดครกอยู่โตละ เริ่มสิแหวออก แต่ว่าคันมันออกส่ำเอาครกใส่ไว้นี่ ออกบ่นั่นปานใดเดะ มันสิออกบ่ดีปานใดเดะ คันส่ำครกนะ มันต้องออกหลายกว่านี้พี่น้อง ให้มันออกหลายกว่านี้มันค่อยงาม คันสิออกส่ำครกแหวๆส่ำนี้หั้น เวลาเราเอานั่นแล้วมัน มันสิบ่ปานใด <coughs> แหวบ่พอปานใด มันออกหลายกว่านี้จักหน่อย คันเราเอาครกออกแล้วเราก็สิมาใช้มือกดออก ให้มันออกหลายกว่านี้ซั้นเถาะ ต่อตอก เสียบเข้าไว้ มันจะแข็งอยู่ ตอกสานก็ได้ ลดลงกว่านี้จักหน่อยสิพอดี <coughs> ส่ำเส้นนี้พอดีนี่ เส้นมาเสียบเมื่อกี้นี่มันจะแข็งจักหน่อย <laughs> ตอกเส้นนี้มันเอาทั้งท้องออกนอกแล้วเด้นะ เอาทั้งแข้งออกนอกแล้ว อ่ะ ตอกเส้นนี้มันอยากเอาทั้งข้างออกนอก ต้องบิดมันคืน นี่ คันเราบ่ใส่ครกซะเลยก็ได้คือกัน แต่ว่าต้องใช้ความพยายามหลายเติบ แล้วก็คอมัน มันออกบ่เสมอกัน มันสิ <coughs> มันสิออกบ่เสมอกัน มันสิบ่กลมงามปานใด คอมัน แต่ถามว่าได้บ่ก็ได้ ได้คือกัน บ่ใส่ครกก็ได้ แต่ว่าหม่องมันออกน้อยออกหลายมันก็สิบ่เสมอ บ่งามเสมอกัน บ่กลมดี เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดก็คือใส่ครกนี่ล่ะซะก่อน พอมัน <coughs> ขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วก็มันกลม คอมันกลมดีก็ เฮาก็มาแหวต่อ คันเฮาเอาครกออกแล้วมันก็สานง่าย <coughs> นี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งตอนเอาคอ ตอนใส่ครกใส่ตัวช่วย ถอดให้เบิ่ง พอเราถอดแล้วมันก็สิออกมาประมาณนี้ <coughs> แต่ว่าบ่พอเด้พี่น้องส่ำนี้ เราต้องแหวออกหลายกว่านี้ อันที่อันนี่ตอกที่เราพับลงไปนี่คือตอกที่มันบ่ถึงเด้อพี่น้อง มันสั้นมันบ่ถึงเราก็เลยต่อใหม่ นี่หักพับเข้าไป หักพับเข้าทางในไว้เพื่อว่าเราสิได้ดึงออก นี่เราต่อตอกใหม่ทั้งเบิดนี่ เส้นใดมันบ่ถึงเราก็ต่อใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งตอนใส่ครกเป็นตัวช่วยแหวปากข้อง ตอนต่อไปสิเป็นจั่งใดก็ติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ